สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเมื่อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียหวยลาว
แมนลาวพัฒนา
พ่อเจริญศิลป์
ครับผม
งวดวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกสิบหกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ พอกะลุดจักงวดแล้วเถอะ <laughs>
สองงวด
สองงวดหนึ่งบ่
ต่อเนื่องสองงวดต่อเนื่องไปเข่าหนึ่งหกเต็มเต็มไหม
อ๋อเอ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 อแม่นอยู่ลืมลืม
เขาหนึ่งหกพันครับ
เข้าหนึ่งหกสองหกหนึ่งหกค่ะ
หนึ่งหกตรงตรงๆแล้วก็มาลุดสองงวด
แต่ว่าตอนนี้ ยังบ่ท่านใด
นิ่งปานใด
นิ่งปานใดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน
ค่ะ แต่ว่าแฟนคลับเพิ่นก็ให้ลงคือจังพี่สาวเกาหลีเพิ่นก็บ่อยากสิลง
ครับ
บ่แม่นว่าสิบ่บ่ให้เลยค่ะอันมันหลุดเพิ่นเลยอยากเบรกพอเจริญศิลป์ผู้หนึ่งค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เป็นอย่างนั้นเนาะ
บัดนี้เพิ่นก็สิกลับขึ้นมาคือเก่าค่ะ อ่าแต่ว่าแฟนคลับเพิ่น บ่ให้หยุด
พี่สาวเพิ่นกับเขาแล้วเด้
ค่ะ พี่สาวเพิ่นเพิ่นเพิ่นไล่มาเมื่อคืนเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าโอ้ยโล่งอก
โล่ง <laughs>
ค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใหญ่ลึกลับเต็มๆเนาะเถอะ
แมนครับผม
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
ก็สรุปให้พี่น้องเบิ่งเราเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่าในคลิปนี้ก็จะเป็นของ
พ่อเจริญ
พ่อเจริญศิลป์ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขเล่าของพ่อเจริญศิลป์นำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อที่เพิ่นส่งแนวทางให้นำเชียส่งต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สบาย
อากาศร้อนมื้อเช้าฝนตกเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าอยู่ใน ดงป่ากล้วยนี่ ค่ะท่านผู้ชมเย็นเย็น ห่ม ลูกสาวอยู่ในรถ
แม่นลูกสาวอยู่ในรถครับผม
ดื้อลูกสาวดื้อหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ลูกสาวดื้อหลายเอามาเบิ่งกันกันนะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้พอเพิ่นให้ตัวใดมา ค่ะ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ
ชัดเลยบาด
ค่ะ
ครับ พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนา ยี่สิบสาม สิงหาคมครับ หน่วยบนล่าง สองกับหนึ่งเที่ยวนี้เพิ่นเน้นเลยได้ครับผม
เน้นสองค่ะท่านผู้ชม
เน้นสองเลยครับ
สองตัวบนล่างเจ็ดสองหกสองห้าสองสี่สองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งเน้นสี่คูแล้วค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสองหกสองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งค่ะตัวบ่เน้นกับบ่เมนว่าสิบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะตัวไม่เน้นไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมกลับด้วยเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับด้วยค่ะ พอเพิ่นฝากความมาว่า อ่าเดี๋ยวเด้อ
ครับ
น้ำเชี่ยว่าพ่อ ปันไดสิเดินสาย แปดงวดติด
เห็นอยู่
มันสิเริ่มงวดนี่ละเพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม
ก็
สิเริ่มงวดนี่ละค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เริ่มนับเล่นปะ
เริ่มนับหนึ่งแล้วงวดนี่เพิ่นว่าจังซี่ค่ะเพิ่นบอกน้ำเชี่ยค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ถือค่ะท่านผู้ชมมันหลุด ค่ะ นี่แม่เฒ่า อันนี้ไปทางนี่ถือแล้วบ่
แม่น
นี่
ปีหันไปทางทิศตะวันออกนะถูกต้อง
ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยต้น นี่ก็ทอดแล้วเบิ่งเนี่ยกล้วยเบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งกันนะ
ป้าตัวเดี๋ยวไปเห็นเลย
ใส่ดูนี่
นี่ เวิ้ง
มันมันมันต้องป้าเยี่ยมกะแรง
เดี๋ยวมาอย่างนี้นี่ อืม
บ่เห็นดอก
เบิ่ง คือเจ็ดหา
มืดเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทางปุ่นกับมาตราพี่มืดเนาะ
นี่โกงเห็นไปทางเห็นไหม
อ๋อมีกกนี่ไปไปหันเขาในเฮียน นี่ค่ะท่านผู้ชม ห่อน แต่ว่าอยู่นี่ เป็นแต่เอามาหินอ่อนมามาอัน อ่ะตัวนางเนาะเถ่ายาวๆมาไว้นี่เนาะ เพราะว่ากกกล้วยเดี๋ยวกับเพิ่นกับปกคุ้มมาเนาะ
แม่น
กะสิเย็น พ่อเอกเด็กบ่ดื้อค่ะท่านผู้ชม สิไปอาบน้ำ ฮ้อน ฝนตกแล้วเอา กล้วยบ่อืดค่ะท่านผู้ชมกล้วยจะเป็นแผลเนาะ
แม่น
ค่ะ
มีมีช่วงนี้ล่ะแพร่ขนาดเลย
แผลเนาะเถ่า
ออกปีมากเลยมัน
จะเบิ่งทางพุ่นเนาะเบิ่งเนี่ยเบิ่งทางพุ่นค่ะท่านผู้ชม
ครับ รับไม่ไหวเลยครับผม
หนึ่งสอง สาม สี่ พี่
ห้า
ห้าหกเข้าไปทางในอีกนั่นดิ หก บานี้ เจ็ด เจ็ดแล้วก็
แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ สิบปุ่นเอ้า สิบเขี้ยปุ่น
สิบเกียร์
ห่วยห่วยอันนั้นนับว่าใดท่านเป็นเขี้ยเด่น
สิบเกียร์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
สิบ ศูนย์กับหนึ่งเอา สิบเขี้ยกล้วยเอาค่ะท่านผู้ชม สัตว์อยู่เนาะ
ครับ ชัดเจนพอจะเลื่อนสินเล่าได้ครับผม
ค่ะเล่าค่ะท่านผู้ชมเล่าแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเพิ่นเน้นสองนะค่ะเพิ่นเน้นสองค่ะ เพิ่นจับคู่ให้กะสิมี แปดคู่บ่เท่าหกเจ็ดแปดคู่
ครับ
หกเจ็ดแปดคู่เจ็ดสองหกสองห้าสองสี่สองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเน้นสี่คู่เจ็ดสองหกสองเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้ค่ะ
ปล่อยต่องวดเลย
ค่ะปล่อยต่องวดค่ะ อันที่จริงมาแต่เมื่อคืนพุ่นเด้
ครับ
มาแต่เมื่อคืนเลขออกปั๊บเฮ็ดปุ๊บเลยค่ะ อันน้ำเชี่ยลงของอัน อาจารย์ลาว
อาจารย์ ลาวนอนมา
ลาวนอนมาอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเทิงเทิง
กับสรุปเลข
สรุปเลขแล้วก็มามาเห็ดเลขใหญ่ค่ะ
นี่
เรียนก็ไปก็มาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เรียนก็ไปก็มา ค่ะท่านผู้ชม
บ้านกับพ่ออะไรอยู่เนาะ เลข
โอ้เลขทูบเนาะ
เลขถูกครับผมสามศูนย์
แต่ว่าเลขทูบนี่พี่น้องว่า อย่าลืม จุดทูบเลขใหญ่ให้ในเด้อ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวจุดให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเพิ่นให้ค่ะ
สามสิบสามเอฟแล้วครับผมเดี๋ยวจุดให้ครับ
เนาะ ค่ะ เลขออกตัวไหนพี่ดิก พี่ดิก เลขออกตัวไหน อาจารย์ดิก สมัยก่อน
อาจารย์ดิก
อาจารย์ดิก
อาจารย์ดิกนี่ทำลายเสี้ยนคำนวณขนาดเลย
<laughs> คิดว่าพอจอหอก็พอเสี้ยนน้องค่ายเนาะ
เพิ่นก็คำนวณแต่ตัวนี้เนาะดิกดิกก็ข้ามเลยตัวนี้อีกว้าตัวดิกนี่
เออ พอเสี้ยนน้องค่ายก็พอจอหอวะ อาเซียนดิกอยู่พอนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
เสี้ยนดิกเด็ดตัวไหนดิ
ค่ะที่จริงน้ำเชี่ยกับว่าได้ว่าสิไปเอื้อนลูกเอื้อนนั่นนะ
ครับ
เพิ่นพาเอื้อนก็เลยพากันหัวขวนค่ะ
โอ
เซียนดิก้
ครับ
เอาเซียนดิก
<laughs> เป็นไหน
ค่ะ เป็นจังไดเจ้าสิให้บ่งวดเนี่ย ฮะ บักลาอยากนอนโอ
น้ำเชื่อฝันเห็นมาบ่
้ ฟันเห็นหมา
อืม
ฟันเห็นหมาค่ะท่านผู้ชม
มีหาบ่เนาะ
ค่ะมีมี หากับหนึ่งนี่เจ้านั่นรวดว่าหันเขี้ยกล้วยกับหนึ่งศูนย์ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้อ่าพอกันคลิปหน้า อ่ามืออื่น เจ้าคอยสิพี่สาวเกาหลี
ครับ
แน่ค่ะท่านผู้ชม
รวมเสี้ยนอีกเนาะ
พี่ประกายพี่ประกายว่าแน่อาจจะมามือนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะรอเบิ่งก่อนค่ะอ่ายิบหาประตูพี่ประกายเขาทั้งบนเขาร่องลายเนาะ
แม่นชุดนั่นครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพอบางพี่กับแม่นเนาะ
พอวันนี้นี่อยากอยากให้เพิ่นคอมเมนต์อีก เพิ่นอันเพิ่นไลน์มาบอกว่า จังใดก็ต้องมีศูนย์งวดว่างหัน
อืม
งวดก่อนผลจังใดก็ต้องมีสามเขาหมด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ